สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มา ถัก วิธีการต่อดอกนะคะของ ลายกังหันลมเนี่ยนะคะ ก็ เราก็จะมา ต่อดอกนะคะ ก็ทำไปช้าๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถถามได้นะคะ ก็ เราจะต่อดอกแบบนี้ก็คือเราเริ่มถักดอกใหม่นะคะ แล้วสังเกตว่าเรา มันจะมี4แถวใช่ไหมคะ ที่เรา ถักขึ้นมา คือถ้าเราจะต่อเป็น2กลีบแบบเนี้ย เราก็จะไม่ถักเพิ่ม จะไม่ถักให้มันครบนะคะ ก็สังเกตว่า2กลีบที่เหลือเนี่ยเราจะถักแค่3แถว เพื่อที่จะถักต่อดอกต่อนะคะ ก็ เริ่มต้นต่อดอกนะคะ ก็คือต่อจากงานเก่าก็คือโซ่6นะคะ โซ่6 แล้วก็พันหัวเข็ม ถักลงไปใน F แถวที่2นะคะ ก็คือถัก F ธรรมดา1ครั้ง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราจะนำมาต่อกันกับชิ้นงานอีก1ชิ้นนะคะ อันนี้ ด้วยเส้นไหมเส้นเล็กนะคะ มันก็เลยมองไม่เห็น เราก็ จิ้มเข็มลงไป ใน F หลักแรกของงานชิ้นที่เราจะต่อค่ะ เราจะเกี่ยวไหมแค่1เส้น เกี่ยวไหม คือจริงๆช่องโซ่มันจะมี2ใช่ไหมคะ เราจะเกี่ยวแค่ช่องบน1 1ช่องบน1เส้นเนี่ยค่ะ เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ดึงผ่านเลยนะคะ พอเกี่ยวขึ้นมาได้ก็ดึงลอดห่วง ในชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ ทีนี้ก็ถัก F ธรรมดานะคะ ก็คือถัก F ธรรมดาไปเลย เนี่ยค่ะ พอเหลือไหมแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มจิ้มในหลักถัดไปของงานชิ้นที่เราจะต่อนะคะ แล้วก็ดึงเส้นไหมขึ้นมา1เส้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงลอดห่วงมาเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ธรรมดา อีก1ครั้งนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ใช้เข็มไปจิ้มที่งาน ที่หลักถัดไปนะคะ ที่งานชิ้นที่เราจะต่อ แล้วก็ ดึงลอดห่วงเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ธรรมดา อีกหนึ่งครั้ง คือช่องชิ้นงานมันจะตรงกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราแบบเริ่มถูก เนี่ยค่ะ จะมีช่องเนี่ยที่เราใช้เวลาถัก แล้วก็ใช้เข็ม ดึงแค่ด้านเดียวด้านบนนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงมาเลย นี่ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ธรรมดา ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าแบบ มันไม่ชัดนะคะ ก็พยายามที่จะซูมมากที่สุดให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเส้นไหมมันเส้นเล็กด้วยนะคะ มันก็อาจจะ ไม่ชัดมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็เกี่ยวไหมแค่เส้นเดียวด้านบนนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงมาเลย แล้วก็ถัก F ธรรมดา นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหม จากชิ้นงานที่เราจะต่อนะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงมาเลย แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ธรรมดา นะคะ แล้วก็ ใช้เข็มเกี่ยวไหมชิ้นงานที่เราต่อนะคะ นี่ค่ะ ก็ดึงลอดห่วงมาเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ดึงลอดมา แล้วก็เราก็ถัก F พันหัวเข็ม แล้วก็ถัก F แบบนี้ แล้วก็ จิ้มไปที่ชิ้นงานที่เราจะต่อนะคะ แล้วก็ดึงไหมลอด นี่ค่ะ ลอดห่วงมา แล้วทีนี้เราจะถัก F ลงในช่องโซ่นี้นะคะ ก็เหมือนกับที่เราถักลายธรรมดานะคะ ถัก F 1 ครั้ง แล้วก็จิ้ม เนี่ยค่ะ จิ้มจากตรงนี้มาอีกหนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ลงไปในช่องโซ่อีก เป็นครั้งที่2นะคะ แล้วก็ จิ้มที่ชิ้นงาน ชิ้นที่เราจะต่อ แล้วก็ดึงไหมลอดห่วงมานะคะ แล้วก็พันหัวเข็มถัก F ครั้งที่3 F เราก็ถักครบหมดแล้วนะคะ ตามจำนวน แล้วเราก็ จิ้มห่วงสุดท้าย ของชิ้นงานที่เราต่อนะคะ แล้วก็ดึง ดึงไหมลอด ช่วงจังหวะที่ดึงเนี่ยค่ะ มันจะยากนิดหน่อย คือ มันจะดึงไม่ถนัดมือเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่6นะคะ ยิ่งอันนี้ถักหลังกล้องนะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้ไม่ถนัดเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ ถัก F นะคะ ลงไปใน F หลักที่2 เหมือนที่เราถักลายปกตินะคะ ก็พันหัวเข็มถัก F ลงไปในแถว F แถวที่2นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะ พอต่อออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราจะต่อ2เนี่ยค่ะ 2ดอก 2ริมนะคะ เราก็เลยจะไม่ถักครบเต็มหมดนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ถักเหมือนกันนะคะ ก็จะ ค่อยๆทำให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ สอดเข็ม เข้าไป แล้วก็ดึงลอดหัวแบบนี้นะคะ คือทำไปช้าๆ อยากให้เพื่อนๆทำได้นะคะ แล้วก็ถัก F ธรรมดา แบบนี้ แล้วก็ ใช้เข็ม จิ้มแบบนี้นะคะ ดึงเส้นไหมลอดหูมาเลยนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ธรรมดาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งอีกทีหนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ จิ้มดึงเส้นไหมขึ้นมาแค่เส้นเดียว แล้วก็ ดึงลอดห่วง พันหัวเข็ม ถัก F ธรรมดา อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ดึงเส้นไหมขึ้นมา แล้วก็ดึงลอดห่วงเลย แล้วก็มาถัก F พันหัวเข็ม แล้วก็ถัก F แบบนี้ แล้วก็ต่ออีก นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะ ต่อแบบนี้ให้มันเป็นลายใหญ่ๆ เป็น ตัวเสื้อได้นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ถ้าต่อแบบนี้ เนี่ยค่ะ จิ้มข้างบนหนึ่ง แล้วก็ดึงลอดมาเลยนะคะ โดยที่ชิ้นงานอีกชิ้นเนี่ย เราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะคะ แค่เราดึงให้มันเชื่อมกันก็คือดึงลอดห่วงมาอย่างเดียวแบบนี้นะคะ จิ้มเอาเข็มมาแล้ว เอ้ย เอาด้ายมา แบบนี้ แล้วอันนี้ก็คือจะถัก F ลงไปในช่องโซ่3ครั้ง ก็ทำเหมือนกันค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ดึงเส้นไหมเกี่ยวเส้นไหม แค่ด้านบนด้านเดียวแล้วก็ดึงลอดห่วง พันหัวเข็มแล้วก็ถัก F คือลายนี้ดู จริงๆดูเหมือนจะยากเพราะว่า เพื่อนๆบางคนดูแล้วอาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าทำจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะคะ คือเราต้อง เริ่มแรกคือเราต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ แล้วแบบจะเข้าใจว่าอ๋อลายมันเป็นแบบนี้ ลายทุกลายไม่ได้ยากเกินไปที่เราจะถักนะคะ แค่เราพยายามทำความเข้าใจแบบ แล้วก็ต่อด้วยโซ่6นะคะ โซ่6แล้วก็ ตรงโซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ นับ1 2 แล้วก็จิ้มเข็ม แล้วก็ถัก เลื่อนห่วง หรือว่าถักซีปิดงานเนี่ยค่ะ เราก็ตัดไหม คือถ้าเพื่อนๆมีต่อดอกอีกก็ นำมาต่อ ไปได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เมื่อต่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ลายนี้มันอาจจะแบบยิ่งเราดูมันก็จะยิ่งเวียนหัวเนาะ เพราะมันเป็นเหมือนกังหันลมเหมือนใบพัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ คือเราพยายามทำช้าๆให้เพื่อนๆทำ ไปพร้อมๆกับเราได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ การต่อดอกของกังหันลม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ